สองดอกแรกแหกหมาน สองดอกติดกันเลย อีกดอกหนึ่งครับผม ครับ อีกดอกหนึ่งครับ เอ้า หูย หมานเอียนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา เบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ พบกับบ่าวคร ลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ มื้อนี้เฮามาหมายบ้านโนนทองครับผม ป่าบ้านโนนทองนะครับเนาะ เขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับ ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดครับ มื้อนี้เข้าป่าผู้เดียวครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ น้ำหมอกกะหนาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ฝนก็ตกแฮงครับผม ช่วงระยะเห็ดวายไปลุ้นนำกันครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดครับ ไปเลยครับผม
สองดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง เห็ดก่อแดงครับ ครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ เก็บดอกแรกแล้วนะครับเนาะ เข้าป่าผู้เดียวครับมื้อนี้ อุ้ย งามๆเลยครับ แม่แซมบ่ได้มานำเนาะครับเนาะ ซุ่มผู้ปกครองครับมื้อนี้ บ่าวครเข้าป่าผู้เดียวครับ ครับ สองจุ่มสวยๆครับผม
สองดอกแรกแหกหมานครับผม ลุ้นนำบ่าวครไปเรื่อยครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานบ่ครับ ช่วงระยะเห็ดวายเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันอีกครับ
อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ย เหลือแต่ดอกเพิ่นครับ อีกดอกครับผม โอ้ย งามๆเลยครับ ดอกนี้ โอ้ พี่น้อง จูมงามขนาดเลยครับ งามเลยครับผม ครับ ดอกหนึ่งครับ บานใหญ่เลยครับ ครับ เย็นนี่ก็แจ้งนะครับเนาะ เอาควันไปให้เบิ่ง ใส่เข้าใหม่ บานใหญ่ๆงามๆเลยครับ
อีกดอกครับผม งามๆเลยครับ เห็ดกะห่างแฮงขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ หายากคือเก่าครับ เข้าไปสองสามฮ่มเนาะครับเนาะ กำลังเห็นดอกหนึ่ง
อีกดอกครับผม สองดอกติดกันเลยครับ <laughs> ติดกันแล้ว แปดครับผม อีกครับดอกหนึ่งท่านนี้ครับ งามๆคือกันครับ เป็นเห็ดก่ออ่าวเนาะ ได้บานแล้วครับพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ โอ้ย ฝนก็ตกเบิดคืนสอดแจ้งคือเก่าครับพี่น้อง ฝนดีขนาดเนาะครับเนาะ อีกดอกครับ
ครับอีกดอกครับ กำลังตุ้มๆครับ โอ้ย ขาเพิ่นยาวขนาดเลยครับพี่น้อง แกงแซ่บๆหวานๆครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งงามๆเลยครับ มันมีกระของเพิ่นครับ <laughs> มีกระของเพิ่น นี่ครับดอกหนึ่ง กำลังงามๆเลยครับ ขาเพิ่น โอ้ย พี่น้อง บางครับ งามๆเลยครับ สองดอกครับผม โอ้ ดอกนี้บ่ได้ ไว้เฮ็ดเพียก กอแดงดอกใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ย หักขาดังโกะโลด ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่นตอนสอดขนาดครับ ดูน้ำบ่าวคอนไปเรื่อยเด้อครับ มื้อเข้าป่าแต่เช้าๆเลยครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ เกิดอยู่ข้างเงาไม้ครับผม แกงหวานๆเลยครับ เห็ดแดงบางครับพี่น้อง งามๆเลยครับ ครับพี่น้อง โอ้ย บานใหญ่ๆงามๆเลยครับ โอ้ย มีกระคองพุ่นอีก หอยเดือหน่อยครับผม สองดอกครับพี่ ถ้าพี่ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็บานคือกันครับ เห็ดนาแลครับผม โอ้ย เพิ่นมีกระของเพิ่นนำ <laughs> หอยเดือกิน เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งน้อยๆครับผม งามเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับผม งามๆเลยครับ โอ้ย พี่น้อง ขาเป็นตาอ่อนซ้อนขนาดครับผม ใหญ่ๆเลยครับ เห็ดผึ้งขาเตี้ย เบิดติโต ขาเพิ่น
สวัสดีครับ ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านของบ่าวคอนแล้วครับผม ไปลุ้นไปรับชมนำกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานมาได้ครับ มื้อนี้เข้าป่าผู้เดียวเนาะครับเนาะ มาป่าค่ำเต็มครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ สิได้พอแกงบ่ครับพี่น้องครับ กะหมานอยู่ครับ ช่วงระยะเห็ดวายเนาะครับเนาะ ก็ได้เห็ดกอแกงหนึ่งครับผม กะหมานบ่แฮงครับ ได้พอแกงครับมื้อนี้ ออกจากนี้บ่าวคอนก็สิไปใส่ตุ่มปลาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับผม ถ้าไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนใส่ตุ่มปลาสิโชคสิหมานมาได้ครับ ไปเลยครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ห้วยที่บ่าวคอนสิมาใส่ตุ่มปลามื้อนี้นะครับเนาะ ไม้ก็งามอยู่ครับ ทางบ้านหนองจองฮ้องไห้ครับผม บรรยากาศสองข้างเป็นป่ามันป่ายางครับ ตุ่มเฮาก็ได้มา 12 หลังครับมื้อนี้ โครงไก่เป็นเหงื่อโครงไก่คือเก่าครับ กับใส่มาแต่บ้านเนาะครับเนาะ ถ้าลุ้นรับชมกันตอนยามเลยครับ แต่ตอนใส่นี่บ่าวคอนสิบ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ ถ้าลุ้นตอนยามนำกันเลยครับผม ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดเนาะครับเนาะ ถ้าลุ้นกันครับ
ครับผม ได้เวลายามแล้วครับเนาะ ลุ้นกันหลังแรกครับ ครับ ในน้ำ เดี๋ยวผมพยายามให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ อยู่ไหม โอ้ย พี่น้อง ดูครับ ได้ปูครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ กะปู อุ้ย เห็นทั้งกะปูเลยทั้งปลาครับ สวยๆ เลยครับผม หลังแรกของเราครับผม ได้ยุบหนึ่งครับผม ลุ้นกันอีกครับ หลังที่สองครับพี่น้อง ถืกจักตัวบ่น้อ อู้ ถืกอยู่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเทหินมาให้เบิ่ง นี่ครับ ไปขาวๆ เลยครับผม มันๆ ครับ ลุ้นนำกันหลังที่สามครับผม ถูกไหม อู้ ถืกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาซิวงามๆ เลยครับผม ลุ้นนำกันอีกครับผม ถืกบ่ถืกแล้วครับเนาะ ไม้ที่ไม่เคย อุ้ย หลังนี้ครับพี่น้อง ได้ทั้งกะปูได้ทั้งปลาครับ ตัวใหญ่เลยครับผม อุ้ย กะปูใหญ่ครับผม พี่ครับ หลังหนึ่งอยู่ลึกๆ ครับ หมานกับหมานบ่แรง อยู่ไหนเนาะ ลึก อู้ ถืกกันครับพี่น้อง ครับ เต้นแซวๆ เลยครับผม น้ำตีเพิ่นขึ้นฝั่งครับ ลุ้นกันสิถืกบ่ครับ แก้เสื้อก่อน เป็นจั่งใดเนาะ อู้ พี่น้อง คือเก่า คือเก่าครับ หมานๆ มีแต่ปลาซิวขาวๆ งามๆ ครับผม คุณครับ หลังหนึ่งทั้งคุณครับ น้ำไหลแรง
นี่ครับ ถืออยู่ครับ ดูครับพี่น้อง หลังหนึ่งอยู่เลิกครับ เหลือสองหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ เหลืออีกสองหลัง อุ้ย ถือกันครับ งามๆ เลยครับผม อีกหลังสุดท้ายครับผม ลุ้นนำกันเลยครับ จะหมานหรือไม่หมาน จะถูกหรือไม่ถูก ครับพี่น้องครับ ได้เอี่ยนใหญ่ครับผม ได้เอี่ยนใหญ่ครับ นี่ครับ เป้าย หมานเอี่ยนครับ โอ้ย พี่น้องใหญ่ขนาดเลยครับผม ป๊าด ไปลุ้นนำกันอยู่ฝั่งครับ สวัสดีครับ ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านเนาะครับเนาะ ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนมาใส่ปูใส่ปลาสิโชคสิหมานปานใดครับมื้อนี้ ลุ้นนำกันเลยครับผม ครับ ปลาขาว ปลากระเดิด ปลาค่อก้าง เอี่ยนครับผม เอี่ยนใหญ่ก็ได้ โอ้ย บ่าวคอนนี่หมานแฮงขนาดครับมื้อนี้ นี่ครับ ปลาก็ได้เคิ่งกะต่าครับ ปลาก็เคิ่งกะต่าน้อยเนาะครับเนาะ เอี่ยนก็ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง อุ้ย เอาไปต้ม อุ้ย หมานๆ ขนาดเลยครับผม บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็หมานสุดยอดอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ ไปจักเห็ดก่อแดง มาใส่ตุ่มปลาก็ได้ฮอดเอี่ยนใหญ่กับปูใหญ่ครับผม ปลาซิวก็เคิ่งกะต่าน้อยนะครับเนาะ หมานทั้งสองอย่างครับ บ่าวคอนก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากเป็นใหญ่เป็นใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ ช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานเด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันครับ ใหม่ครับ บ่าวคอนไทยครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ